สบายดีพี่น้องก็อนไหก็ทำนั่งแอนแลลวเนาะยูในแ์ทำทายวิดีโอก็ได้ปะไอได้ปะดาริน พอถามนั่งแอนเลย โลบ่มาทำนังแอนวางอ่แล้วมื่อเอินพระเราจะมา,ามื่อ,อ,อจ้าจนนักเลยฮะฮะเออเออ,เอ,อสูชิมฮาบ่ ตัวิบหา่าเออเออนอนปะเดี๋ยเขาทำนมากแอร์เนี้เป <c oughs> ล่าลาสเคินอ่ะ เซดเซตเซตเอาแซดเอาแซดเซตเอ้อแซดเอาแซดเอาแซดป้าไว้ฮอทางก่อนขึ้นฮอดทำแล้วพี่น้องตอนนะเดี๋ยวทำนั่งแอน mọi người đã chịu mọi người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  mọi จักรักเนาะเขาได้ทำแล้วขึ้นคุณก็เลยวะไปไึ้ อยาจะคอยให้ค <funz iona> ุณนเมื่อไหร่คุณกป็นโอ้คุณปวดขาดลยกลัวขนาดนั้ แค่ลูกก็เลย เพื่อนรอถื้นเลยปะแม่มันมันมีทางลงไปอีกไหนอคคคคทีนขีไปสุดพื้นเลย่ะสุดหรือเปล่านไปเลยปะย่างปะย่าเจอทินพาา ที่ทเนี่ติดกับกูกลาคุณเดี๋ยวนโยานรไดลงวนลายสั่นขนาดนั้นนะขาวัดอะไร

ผู้สาวพามาเที่ยวทำเขามาในก็สิบเป็นสีเป็นมื่นเด้

แต่ว่าคีื่อมันจะหลอดเอาไปต่มไม่นอนกลับคืนกลับคืนเปลือกเสือเบืนหน้าคอยเนยนะงลงมาออกพักหนึ่งพักตะลุมพักแคมนำ ขี้เหืออวะนะันน่ะขี้เหืออหลอดทำมาเถอะลงมาค้นได้แค่มน้ำน,นะคยิ้มได้ไหม้างลงเหือวะนะันนี้เป็น,นทางลงเหือ 我来唱。